ลงมาแล้วมันตื่น ใหญ่ขึ้นเลย ต่อดิ ทั้งนั้นเลยปลาเนี่ย ดูดไป 2-3 ตัวตรงนี้ เป็นแนวน้ำตื้นกันทั้งนั้นเลยดูมันขึ้นดิ เฮ้ยโอ้โหกัดเห็นหางเลย <laughs> ตัวเปียกเดียว โดน ลองเดียวเนี่ยแหละ <laughs> ลองเดียว 2-3 ตัวบอกแล้วปลามันล้อ <laughs> แอร์ไลน์ครับช่องเดิมเลย แนวน้ำตื้นครับผมแนวนี้ เดาทางให้ออก <laughs> อีกหนึ่งแต้มครับผมแอร์ไลน์เด็กตกปลาเนี่ยครับฝากไว้ด้วยครับผม แล้วลุยกันต่อมันเย็นแล้วยิ่งเย็นยิ่งน่าจะกัดดีครับยังไม่ไปหมายรับนะ รับแขก <laughs> สุดยอดมากครับผมแอร์ไลน์